อัปเดตแพ็กเกจระยะยาวหรือซิมเทพของ ais กันสักหน่อยนะครับ ตอนนี้จะมีทั้งแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลย แล้วก็แบบจำกัดปริมาณการใช้งานครับ เพียงแต่แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเลยความเร็วมันจะน้อยกว่า แล้วก็จะแพงกว่าแบบจำกัดปริมาณการใช้งานเป็นระดับหนึ่ง ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟาฬนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตแพ็กเกจระยะยาวหรือซิมเทพของ ais กันต่อนะครับ จะเป็นโปรของซิมเติมเงินหรือซิมวันทูคอลครับ สำหรับแพ็กเกจระยะยาวของ ais เนี่ยมันมีอยู่หลายแบบเลยนะครับ เงื่อนไขในการสมัครก็ค่อนข้างหลากหลายด้วย เอาว่าเดี๋ยวเราเริ่มกันจากเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับแพ็กเกจระยะยาวแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดของ ais ที่น่าสนใจตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม ตัวนะครับจะเป็นเน็ตไม่อั้นใช้งานได้ไม่จำกัดการใช้งานตลอด สามร้อยหกสิบ วันเลย แต่จะต่างกันที่ราคาและก็ความเร็วครับ ตัวแรกจะเป็นความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อ สามร้อยหกสิบ วัน ตัวที่สองจะเป็นความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ตัวที่สามจะเป็นความเร็ว หก เอ็ม บี พี เอส นะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดเหมือนกัน ราคาจะอยู่ที่ปีละ สามพันห้าร้อย บาทครับ ทั้ง สาม ตัวนี้สมัครได้ทุกเบอร์นะครับ ขอให้เป็นซิมเติมเงินของ ais หรือซิมวันทูคอลครับ สมัครได้หมดเลย เพียงแต่โปรชุดนี้มันจะไม่มีรหัสให้กดสมัครเองครับ คุณต้องกดสมัครผ่านแอป My ais ด้วยตัวเองเท่านั้นครับ คุณจะสมัครด้วยเบอร์ไหน คุณก็เอาเบอร์นั้นนะล็อกอินเข้าไปในแอป My ais แล้วก็ไปที่แท็บแพ็กเกจตรงนี้นะครับ พอเลื่อนลงมานิดนึงอ่ะคุณจะเห็นเมนูซื้อแพ็กเกจเสริม คุณก็กดเข้าไปได้เลยครับพอกดเข้าไปในหน้าแพ็กเกจเสริมเนี่ยก็ให้คุณเลือกเมนู Toll and Internet ในหน้านี้แท็บเมนูจะมี สอง ชั้นนะครับ ชั้นบนให้คุณเลือกเป็นเสริมเน็ต ชั้นที่สองให้เลือกเป็นเน็ตไม่อั้นแบบนี้นะครับ แพ็กเกจทั้ง สาม ตัวจะอยู่ในแท็บ สามร้อยหกสิบ วัน สนใจตัวไหนคุณก็เลือกกดสมัครจากในแอปได้เลยครับ หรือถ้าคุณไม่สะดวกจะเติมเงินสมัครเอง คุณจะไปให้เจ้าหน้าที่ของ ais เขาสมัครให้ก็ได้นะครับ คุณจะเดินทางไปที่ศูนย์เองเลยก็ได้ หรือจะแจ้งสมัครผ่านทางน้องอุ่นใจก็ได้ เพียงแต่ทางช่องทางออนไลน์เนี่ยมันอาจจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ค่อนข้างยากนิดนึง ถ้าเอาชัวร์เลยนะ ผมแนะนำคุณเดินทางไปที่ศูนย์เลย อันนี้จะชัวร์กว่าครับ ไปถึงอ่ะคุณก็เปิดแอป My ais ให้เขาดูนะครับ แล้วก็บอกไปเลยว่าจะสมัครตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สมัครให้หน่อย อันนี้สบายใจได้ชัวร์ครับ แต่ก่อนจะเลือกสมัครอะไรยังไง รบกวนดูที่ความเร็วของแพ็กเกจให้ดีก่อนเลือกสมัครด้วยนะครับ คือแพ็กเกจชุดนี้มันเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดก็จริง แต่ความเร็วมันไม่ได้สูงอะไรนะครับอย่างตัว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส อะถึงมันจะเป็นเน็ตแบบไม่อั้น แต่ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะครับ ถ้าคุณต้องการแค่จะมีเน็ตไม่อั้นติดซิมไว้ใช้งานอะไรที่มันไม่ต้องใช้เน็ตแรงมาก อย่างพวกการส่งข้อความ การจ่ายเงินโอนเงิน หรือไม่ก็เล่นโซเชียลอะไรนิดหน่อย ความเร็วนี้มันก็พอใช้งานได้ แต่ถ้าคุณกะจะไปดูหนังดูละครเลย อันนี้ไม่แนะนำครับ ต่ำสุดเลยที่จะดูพวกไฟล์วิดีโอได้ก็ต้องเป็นตัว สี่ เอ็ม บี พี เอส หรือไม่ก็ หก เอ็ม บี พี เอส ครับ สองแพ็กเกจนั้นพอดูหนังดู YouTube ที่ความละเอียดไม่สูงนักได้ครับ ถ้าเป็น สี่ เอ็ม บี พี เอส สูงสุดที่พอจะดูได้ smooth หน่อยก็อยู่ที่ไม่เกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ถ้าเป็นตัว หก เอ็ม บี พี เอส อาจจะได้ละเอียดขึ้นมาหน่อยสัก หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ถ้าคุณหวังจะไปดูพวก Full เอช ดี หรือไม่ก็ สี่ เค เลย อันนี้ไม่แนะนำครับ ความเร็วมันไม่ถึง ส่วนใครที่ต้องการเน็ตความเร็วสูงกว่านี้หน่อย ก็จะมีเป็นแพ็กเกจของการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมอยู่ครับ จะเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส นะครับ จะเร็วกว่าแพ็กเกจข้างต้นไปค่อนข้างเยอะ แต่จะเป็นแบบจำกัดปริมาณการใช้งานครับ แพ็กเกจแบบนี้จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ ใช้งานได้เดือนละ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ กับใช้งานได้เดือนละ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ จะเป็นโปรของการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมทั้งคู่ครับ เบอร์ใหม่ก็ต้องเป็นเบอร์ที่เพิ่งเปิดเบอร์ลงทะเบียนมาไม่เกิน สามสิบ วัน การย้ายค่ายเบอร์เดิมไม่เช่นกันครับ คุณก็ต้องมาสมัครโปรในชุดนี้ภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่คุณทำรายการย้ายค่ายมาเรียบร้อยครับ ถ้าเกินไปแล้วไม่สามารถจะมาสมัครได้นะครับ สำหรับแพ็กเกจทั้งสองแบบนี้สามารถสมัครได้ สาม วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือซื้อซิมเติมเงินของ ais หรือซิม วันทูคอล มาเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครเองตามนี้ครับ แบบแรกเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ใช้งานได้เดือนละ หนึ่งร้อย กิกะไบต์ ต่อเนื่อง สิบสอง เดือนราคาจะอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเก้าสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก แบบที่สอง จะเป็นเน็ตความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส เหมือนกัน แต่จะใช้งานได้แค่เดือนละ ห้าสิบ กิกะไบต์นะครับ แบบนี้จะมี สาม ระยะ สาม ราคาครับ ตัวแรก สาม เดือน ห้าร้อยเก้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สอง หก เดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าแปด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก และก็ตัวที่สาม สิบสอง เดือน สองพันสองร้อย บาท รหัสในการสมัครจะเป็นดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดหกเก้าสอง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกครับ วิธีนี้คุณจะสมัครเองก็ได้ หรือจะให้ตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่ของ ais เขาสมัครให้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าเบอร์ที่คุณเปิดเบอร์มาเนี่ยมันเกิน สามสิบ วันไปแล้วหรือยัง อันนี้ผมแนะนำส่งเบอร์ให้ตัวแทนหรือเจ้าหน้าที่ของ ais เขาตรวจสอบให้ก่อนสมัครจะดีกว่าครับ แพ็กเกจราคามันค่อนข้างสูง ถ้าคุณเติมเงินไปแล้วสมัครไม่ได้ จะเอาเงินคืนออกมามันก็ค่อนข้างยากครับ แล้วก็วิธีที่สองครับ ซื้อเป็นซิมสำเร็จรูปจากทางศูนย์บริการ ais เลย แต่วิธีนี้คุณอาจจะต้องเดินหาหน่อยนะครับ บางศูนย์อาจจะไม่ได้มีสต็อกของไว้ ยังไงยังไงก็ลองเดินเดินถามๆดูก่อนครับ แนะนำดูเป็นศูนย์ใหญ่หน่อยก็ดีนะครับ หรือไม่ก็เป็นวิธีที่สามก็ได้นะครับ วิธีนี้จะเป็นการซื้อซิมสำเร็จรูปเหมือนกัน แต่จะเป็นการซื้อผ่านทางแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada ครับ อันนี้จะง่ายกว่าหน่อย ไม่ต้องไปเดินหาด้วย มีหรือไม่มีมันจะขึ้นแสดงไว้ในแพลตฟอร์มให้อยู่แล้วครับ ซิมที่ได้มามันก็เป็นซิมแบบเดียวกับที่ไปซื้อกันที่ศูนย์นั่นแหละครับ เพราะว่าผู้จำหน่ายเขาก็เป็น ais เหมือนกัน แถมถ้าคุณซื้อด้วยวิธีนี้บางช่วงบางจังหวะจับคู่กับพวกคูปองส่วนลดดีๆนะ มันอาจจะถูกกว่าไปซื้อตรงกับทางศูนย์อยู่หลายบาทนะครับ ใครสนใจจะซื้อด้วยวิธีนี้ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ Official Store ของ ais ไปวางในคำอธิบายใต้คลิปให้นะครับ จะเป็น Official Store ของ ais ทั้งสองแพลตฟอร์มเลย ส่วนถ้าเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิม อันนี้สมัครได้วิธีเดียวคือต้องเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครเองครับ พอคุณทำรายการย้ายค่ายมา ais เรียบร้อย คุณก็เติมเงินและกดรหัสสมัครตามที่แจ้งไปข้างต้นได้เลยครับ เป็นราคาเดียวกันรหัสในการสมัครตัวเดียวกันกับของการเปิดเบอร์ใหม่เลยครับ ซิมเทพ Gadget SIM เนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจระยะยาวอีกตัวหนึ่งของ ais นะครับ จะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่สปีดเลย แต่เงื่อนไขการใช้งานจะต่างจากแพ็กเกจที่เราอธิบายไปข้างต้นหน่อยหนึ่ง เพราะมันจะใช้งานได้เฉพาะกับกล้องวงจรปิด หรือไม่ก็อุปกรณ์ ไอ ที บางประเภทเท่านั้นครับ เอาไปใช้งานทั่วไปบนมือถือไม่ได้ครับ พวกโซเชียลอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้เลยนะครับ เขาจะจำกัดการใช้งานไว้ มันมีเอาไว้รับส่งข้อมูลได้อย่างเดียวครับ ตัวซิมเทพ Gadget SIM เนี่ยจะได้มาเป็นเน็ตความเร็ว สอง เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่สปีด สามร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จะสมัครได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือซื้อซิมวันทูคอลมาเติมเงินแล้วกดรหัสสมัครเองครับ แต่จะได้เฉพาะของการเปิดเบอร์ใหม่เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นเบอร์ใหม่ที่ไม่เกิน สามสิบ วันเท่านั้น เบอร์เก่าหรือย้ายค่ายเบอร์เดิมยังสมัครไม่ได้ครับ ถ้าใครสนใจจะสมัครด้วยวิธีนี้ พอคุณซื้อซิมมาเสร็จคุณก็ลงทะเบียนเปิดเบอร์ให้เรียบร้อย แล้วก็เติมเงินเข้าไปในซิม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ให้มากดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออกได้เลยครับ อีกวิธีก็คือซื้อเป็นซิมพร้อมใช้ไปเลย จะไปซื้อตรงจากทางศูนย์ของ ais เขาก็ได้นะครับ หรือจะซื้อผ่านทางแพลตฟอร์ม Shopee หรือ Lazada ก็ได้ ถ้าใครที่จะซื้อผ่าน Shopee หรือ Lazada เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์สำหรับการสั่งซื้อไปวางในคำอธิบายใต้คลิปไว้ให้นะครับ จะเป็น Official Store ของทาง ais เขาครับ ใครสนใจอะไรไงก็กดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยครับ ก่อนจบไปอยากจะขอย้ำเตือนกันอีกนิดนึงนะครับ แพ็กเกจในคลิปนี้มันเป็นแพ็กเกจระยะยาว ราคามันค่อนข้างสูง ก่อนที่คุณจะเลือกสมัครโปรไหนอะไรยังไง รบกวนพิจารณาการใช้งานของตัวเองให้ดีก่อนเลือกใช้งานด้วยนะครับ อย่างแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่สปีดทั้งสามตัว ข้อดีคือมันเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่จำกัดปริมาณการใช้งานก็จริง แต่ความเร็วมันค่อนข้างช้านะครับ โดยเฉพาะตัว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส อะค่อนข้างช้าเลยนะ ใครที่อยากรู้ว่าความเร็ว หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส มันช้าแค่ไหน ใช้งานอะไรยังไงได้บ้างเนี่ย คุณจะลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมจากในคลิปนี้เอาก็ได้นะครับ ผมเคยมีทดลองการใช้งานเอาไว้ให้แล้ว ส่วนโปรความเร็ว สิบห้า เอ็ม บี พี เอส ทั้งสองแบบ ถึงความเร็วมันจะสูงกว่าค่อนข้างเยอะ แต่ก็จะจำกัดปริมาณการใช้งานต่อเดือนเอาไว้นะครับ แถมยังสมัครได้เฉพาะการเปิดเบอร์ใหม่หรือย้ายค่ายเบอร์เดิมด้วย ข้อดีข้อเสียมันต่างกันครับ ยังไงยังไงเนี่ยคุณก็ลองพิจารณาดูให้ดีก่อนจะเลือกสมัครกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค สำหรับรายละเอียดของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า ลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ